สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องประสบการณ์หลอนๆที่แบบน่าขนลุกมากๆเรื่องหนึ่งเลยนะคะ มาจากใน Reddit ค่ะ
ใช่ครับ เป็นเรื่องจากคุณซุปพีซ่ากายในห้อง Reddit GH Stories เลย ซึ่งเขามาแชร์ประสบการณ์ตรงที่เจอตอนอายุแค่ 9 ขวบเองครับ
ค่ะ ภารกิจเราวันนี้ก็คือจะมาลองไล่เรียงเรื่องนี้กันดูว่ารายละเอียดมันเป็นยังไง แล้วมันส่งผลกับเขายังไงบ้างนะคะ
ครับผม เริ่มจากบริบทก่อนเกิดเรื่องก่อนนะครับ คือตอนเขาอายุ 9 ขวบเนี่ย มันมีเรื่องแปลกๆ เกิดขึ้นประจำอยู่แล้ว
ยังไงคะเรื่องแปลกๆนี่
คือเขามักจะได้ยินเสียงเหมือนเด็กๆนะครับ หัวเราะแล้วก็วิ่งเล่นกันอยู่ข้างนอกหน้าต่างห้องนอนเขาตอนกลางคืนนะ
อ๋อเหรอคะ แล้วหน้าต่างนี่คือหันไปทางไหนล่ะคะ
หันไปทางลานจอดรถของอพาร์ตเมนต์ครับ ที่สำคัญคือทั้งครอบครัวก็ได้ยินเสียงนี้เหมือนกัน แต่พอไปส่องดูทีไรก็ไม่เคยเจอเด็กสักคนเลย
โห ได้ยินแต่เสียงแต่ไม่เห็นตัว เป็นประจำด้วยก็น่าจะชิน แต่ก็คงแอบหลอนๆอยู่เหมือนกันนะคะ
ใช่ครับ มันเหมือนเป็นเรื่องความผิดปกติที่กลายเป็นความเคยชินไปแล้ว จนกระทั่งมีคืนหนึ่งครับที่เสียงเด็กพวกนั้นน่ะหายไปเลย เงียบสนิท
อ้าว ปกติได้ยินทุกคืน พอไม่ได้ยินดิสิคะ น่าจะรู้สึกแปลกๆกว่าเดิมอีก หรืออาจจะใจชื้นว่าไม่มีอะไรแล้ว
เขาก็คงรู้สึกทั้งแปลกใจปนสงสัยแล้วครับ ความเงียบมันผิดปกติไป เขาก็เลยลุกขึ้นนั่งบนเตียง แล้วก็มองออกไปนอกหน้าต่างดู
แล้วเขาเห็นอะไรคะ
วินาทีนั้นเลยครับ เขาเห็นสิ่งที่เขาอธิบายว่าเป็น เงาดำทะมึนร่างสูงใหญ่เลยนะ แล้วก็แบบไม่มีรูปทรงชัดเจน แต่ที่เด่นมากคือ มีตาสีแดงก่ำ จ้องกลับมาที่เขาเลยครับ
โห ตาสีแดง อันนี้น่ากลัวจริงค่ะ ปกติเรื่องผีที่เราฟังกัน ไม่ค่อยมีรายละเอียดเรื่องตาสีแดงเท่าไหร่
นั่นสิครับ แล้วมันไม่ได้แค่อยู่นิ่ง ๆ นะ เงาดำนั้นน่ะเริ่มเคลื่อนไหว แบบว่าวุ่นวายมาก กระโดดข้ามรถยนต์ในลานจอดรถไปมา เหมือนพุ่งเข้ามาใกล้หน้าต่างห้องเขาเรื่อย ๆ เลย
เฮ้ย จินตนาการตามแล้วน่ากลัวมากเลยค่ะ คือมันเคลื่อนไหวแบบไม่มีทิศทาง แต่เหมือนตั้งใจพุ่งมาหาเรา แล้วเด็ก9 ขวบเจอแบบนั้นเขาทำยังไงต่อคะ
ก็แน่นอนครับ กลัวสุดขีดเลย เขาบอกว่ารีบถอยออกมาจากหน้าต่างเลยนะ แล้วก็รูดม่านปิดทันที แล้วก็กรีดออกมาดังลั่นเลย แบบตกใจจนตัวสั่นไปหมด
กรี๊ดดังขนาดนั้นคนในบ้านก็ต้องตื่นสิคะ
ใช่ครับ คุณพ่อเขาสะดุ้งตื่นเลย แล้วก็บอกให้หยุดกรีด พอเขาเริ่มสงบลงหน่อย ก็พยายามบอกพ่อว่าเมื่อกี้เห็นอะไรไม่รู้ น่ากลัวมากอยู่ข้างนอกนะครับ
แล้วคุณพ่อว่าไงคะ ได้ออกไปดูไหม
พอเขาบอกพ่อก็คงตกใจเหมือนกันนะ แต่พอลองเปิดม่านดูอีกทีด้วยกันนะครับ ทุกอย่างก็ว่างเปล่าไปแล้ว เงาดำนั่นหายไปแล้วครับ ไม่มีร่องรอยอะไรเลย
โห เป็นประสบการณ์ที่แบบฝังใจเด็ก9ขวบไปเลยสิคะ แล้วมันกระทบกับเขายังไงบ้างคะหลังจากนั้น
อันนี้สำคัญเลยครับ คือเจ้าของเรื่องเนี่ย ปัจจุบันเขาอายุ 22 แล้วนะ แต่เขายืนยันว่ายังจำเหตุการณ์คืนนั้นได้เป๊ะทุกอย่างเลย ความรู้สึกกลัว ไอ้เงาดำตาแดงนั่นน่ะ ยังอยู่กับเขามาจนถึงทุกวันนี้เลยครับ
เขายังย้ำด้วยใช่ไหมคะว่าตอนนั้นคือตื่นเต็มที่ไม่ได้ฝัน หรือแบบไม่ใช่ผีอำแน่
ชัดเจนครับ เขาบอกว่าขยับตัวได้ กรีดได้ มีสติเต็มร้อย มันเลยยิ่งทำให้เขาสงสัยว่า ตกลงสิ่งที่เห็นมันคือตัวอะไรกันแน่ เพราะในความคิดเขา ผีทั่วไปไม่น่าจะมีตาสีแดงแบบเรืองแสงได้
ๆ อืม ก็น่าคิดนะคะ แล้วมีข้อมูลอะไรเพิ่มเติมอีกไหมคะในโพสต์นั้น
มีครับ มีคอมเมนต์หนึ่งน่าสนใจมาก จาก user ชื่อ turbulent-stomach 295 เขาเข้ามาบอกว่าเคยเห็นสิ่งที่แบบเหมือนกันเป๊ะเลย ตอนอายุประมาณ 10-11 ขวบ
จริงเหรอคะ มีคนเคยเห็นเหมือนกันด้วยเหรอ
ใช่ครับ แล้วที่น่าทึ่งกว่าคือ ตอนนั้นเขาไม่ได้อยู่คนเดียว อยู่กับกลุ่มเพื่อนที่โตกว่าด้วย แล้วหลายสิบปีผ่านไปเนี่ย ทุกคนที่อยู่ในเหตุการณ์วันนั้น ยังจำเรื่องนี้ได้เหมือนกันหมดเลยครับ
โห อันนี้น่าสนใจมากเลยค่ะ คือไม่ใช่แค่คนเดียวจำได้ แต่เป็นประสบการณ์ร่วมที่หลายคนยังจำได้แม่นยำ มันเหมือนการยืนยันอะไรบางอย่างเหมือนกันนะ แล้วเขาคิดว่าเป็นตัวอะไรล่ะคะ คนที่มาคอมเมนต์น่ะ
เขาก็ตั้งเป็นคำถามทิ้งท้ายไว้นะครับว่า ลักษณะแบบนั้นหรืออาจจะเป็นสิ่งที่เรียกว่า ปีศาจหรือเปล่า ก็เป็นการคาดเดาไปนะครับ ไม่ได้ฟันธง
โห ทั้งเรื่องเสียงเด็กที่หายไป แล้วมาเจอเงาดำตาแดงที่เคลื่อนไหวแปลกๆ แบบนั้น แถมมีคนอื่นเคยเจอคล้ายๆกันอีก มันเป็นเรื่องที่ทิ้งความรู้สึก น่ากลัวแล้วก็คำถามไว้เยอะจริงๆ ค่ะ
ใช่เลยครับ เรื่องนี้มันสะท้อนให้เห็นว่าประสบการณ์ที่มันน่ากลัวมากๆ ในวัยเด็ก โดยเฉพาะเรื่องที่ดูเหนือธรรมชาติเนี่ย มันสร้างความทรงจำที่แบบฝังแน่น ชัดเจนมากๆได้จริง ๆ แม้เวลาจะผ่านไปเป็น10 ปี
แล้วการที่มีคนอื่นมายืนยันประสบการณ์คล้ายๆ กันอีก มันก็ยิ่งชวนให้เราคิดต่อนะคะว่า ความทรงจำที่มันชัดเจนขนาดนี้เกี่ยวกับเรื่องเหนือธรรมชาติในวัยเด็กเนี่ย กับการที่มีประสบการณ์ร่วมแบบนี้มันบอกอะไรเราเกี่ยวกับ ธรรมชาติของความจำหรือว่าตัวปรากฏการณ์เองได้บ้างหรือเปล่า ก็น่าเก็บไปคิดต่อดีนะคะ